สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคระดมกำลังตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีสืบเนื่องจากเมื่อต้นเดือนตุลาคม 2566 เกิดเหตุบุกยิงที่ศูนย์การค้าเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นเด็กชายอายุ 14 ปีใช้ปืนแบงก์กันดัดแปลงยิงประชาชนภายในศูนย์การค้าทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายและได้รับบาดเจ็บอีก 5 รายเจ้าหน้าที่จึงร่วมกันสืบสวนหาข่าวผู้กระทำความผิดว่ามีความผิดตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากฉบับที่ 32 เรื่องให้ปืนอัดลมเบาที่จำลองเลียนแบบอาวุธปืนจริงเป็นสินค้าควบคุมฉลากได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีการลักลอบขายอาวุธปืนแบล็งกันทางช่องทางออนไลน์เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการสืบสวนและพบแอปพลิเคชัน Facebook ชื่ออาฟูแบล็งซึ่งเป็นเจ้าของ Facebook ที่มีการโพสต์โฆษณาสินค้าอาวุธปืนแบล็งกันที่จำลองเลียนแบบอาวุธปืนจริงเป็นสินค้าที่ควบคุมฉลากและมีการเชิญชวนให้เข้าชมสินค้าไลน์กลุ่มที่ชื่อว่าแบล็งกัน 1-7 กลุ่มส่วนตัวในกลุ่มไลน์ดังกล่าวมีการลักลอบขายปืนแบล็งกันโดยจัดส่งสินค้าขนส่งทางไปรษณีย์มีผู้สนใจและสั่งซื้อเป็นจำนวนมากโดยไม่มีการตรวจสอบผู้ซื้อและบันทึกประวัติผู้ซื้อเพื่อขอตรวจสอบหลังการจำหน่ายจึงเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้นำปืนแบล็งกันมาดัดแปลงเพื่อใช้กับกระสุนจริงโดยมีผู้ใช้บัญชีออนไลน์ชื่ออาฟูเป็นแอดมินของกลุ่มเข้าข่ายความผิดพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. 2490 ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ให้สายลับทำการล่อซื้ออาวุธปืนแบล็งกันจากกลุ่มไลน์แบล็งกัน 6 กลุ่มรับเฉพาะส่วนตัวโดยมีนายอาทิตย์สงวนนามสกุลหรืออาฟูขายให้โดยตกลงซื้อขายกันคืออาวุธปืนแบงก์กันพร้อมลูกกระสุนในราคา 5,800 บาทชำระผ่านธนาคารเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าอาวุธปืนแบงก์กันถูกส่งมาจากพื้นที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีและบุคคลมาส่งสินค้าชื่อนางสาวตั๊กสงวนนามสกุลซึ่งเป็นเจ้าของร้านปืนบีบีกันในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจากนั้นตำรวจปคบ.ดำเนินการขอหมายค้นต่อศาลจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเข้าตรวจค้นสถานที่ซึ่งเชื่อว่าเป็นแหล่งจำหน่ายและเก็บของกลางดังกล่าวผลการตรวจค้นพบอาวุธปืนบีบีกัน 40 กระบอกและอาวุธปืนแบล็งกัน 3 กระบอกและกระสุนปืนบีบีกันและแบล็งกันหลายรายการนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ